สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องออนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมนะคะสูตรนี้ได้ทั้งพอกได้ทั้งทาในสูตรเดียวกันเลยนะคะซึ่งง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนมีส่วนผสมแค่ สองสาม อย่างเองนะคะซึ่งจะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะทุกคนใครที่มีผิวหยาบกร้านผิวไม่มีความชุ่มชื้นผิวแห้งกร้านนะคะห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นครีมนีเวียนะคะใครไม่มีครีมนีเวียก็ใช้เป็นเจลวัสลีนได้เลยนะคะในส่วนของครีมนีเวียเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้ครีมนีเวียอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะใครจะทำเยอะก็สามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นเจลแครอทนะคะเจลแครอทตัวนี้มีขายที่เซเว่นเลยนะคะหาซื้อได้ตามเซเว่นง่ายๆเลยนะคะซึ่งเจลแครอทตัวนี้เขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะช่วยกระชับรูขุมขนช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะเราจะใช้เจลแครอทตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะเพิ่มเป็นวิตามินอ ีนะคะใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เลยนะคะในส่วนของวิตามินอ ีเขาจะช่วยปกป้องริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้วิตามินอ ีอยู่ที่หนึ่งแคปซูลนะคะ ใครมีแบบเป็นน้ำก็ใช้ประมาณครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรนี้บอกเลยนะคะว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะในส่วนของใครที่มีผิวไม่กระจ่างใสผิวแห้งกร้านมีริ้วมีรอยนะคะสูตรนี้สุดยอดมากเลยนะคะใครจะทำเก็บมาเยอะได้เลยนะคะสูตรนี้เก็บในอุณหภูมิห้องได้เป็นเดือนเลยนะคะโดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นเลยนะคะจะทำเก็บไว้ใช้เยอะๆได้เลยนะคะบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะคะสูตรนี้ นี่เลยนะคะ บอกเลยค่ะสูตรนี้ว่าสุดยอดจริงๆสำหรับคนคนที่มีริ้วมีรอยคนที่ผิวแห้งกร้านผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราทาแบบนี้ทำเป็น day cream night cream ได้เลยนะคะ สูตรนี้วิธีเก็บรักษาให้เก็บใส่กระปุกนะคะ โดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องได้เกือบเดือนเลยนะคะ สูตรนี้นะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากมีผิวที่สวยที่ใสห่างไกลริ้วรอยนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ